สวัสดีครับเพื่อนๆผม Tang Makkaporn นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับ
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend.
ตังจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูอีกหนึ่งบทบาทของตังนั่นเองครับเพราะปกติแล้วเนี่ยตังก็เป็นหมอเนาะก็ไปตรวจคนไข้อะไรแบบนี้นะครับตอนแรกตังก็อยากจะทำแบบ day in life ของตังที่ไปตรวจคนไข้แต่มันก็อาจจะมีเรื่องความ private ความเป็นส่วนตัวข้อมูลของคนไข้อะไรแบบนี้ตังก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับวันนี้เนี่ยจะพามาดูอีกหนึ่งบทบาทครับซึ่งตังเนี่ยได้รับเกียรติเป็นอาจารย์แพทย์ด้วยนะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ครับแล้ววิชาที่ตังสอนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าตังสอนวิชาอะไรครับซึ่งวิชาที่ตังสอนเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตังเนี่ยจบทางด้าน sexual medicine แล้วก็ clinical sexology แล้วก็ anti aging ด้วยนะครับก็คือเวชศาสตร์ทางเพศแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยวิชาที่ตังจะมาสอนวันนี้นะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือเป็น clinical sexology ครับหรือว่าเพศวิทยาคลินิกนั่นเองครับยินดีมากๆเลยครับที่ได้รับเกียรติเป็นอาจารย์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ด้วยเนาะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยตังจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูว่าเออไอเพศวิทยาคลินิกเนี่ยมันเรียนยังไงมันสอนยังไงนะครับหรือว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตังจะเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวตังรีบไปสอนกันนะครับเดี๋ยวสายครับ ซึ่งสำหรับการสอนของตังนะครับตังเนี่ยก็จะได้รับหน้าที่สอนในหลักสูตร Clinical Sexology ครับหรือว่าเป็นหลักสูตรเพศวิทยาคลินิกนั่นเองครับซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาสมัครมาลงเรียนได้นะครับซึ่งหัวข้อที่ตังจะได้มาสอนหรือว่าบรรยายในวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ชื่อว่า Clinical Sexology in Real Life นะครับซึ่งตังเนี่ยก็จะพูดให้เห็นถึงความสำคัญของเซ็กส์ในชีวิตของเรานะครับตังก็จะปูพื้นฐานทั้งหมดทั้งมวลเลยแหละครับซึ่งถ้าถามว่าจะลงรายละเอียดแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องลองมาเรียนเองนะครับซึ่งตังเนี่ยก็จะได้สอนอยู่นะครับและนอกจากนั้นครับตังประทับใจบรรยากาศในคลาสเรียนมากๆเลยครับทุกคนเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความรู้กันไม่ใช่แค่ตังเนี่ยมาแชร์อย่างเดียวนะครับซึ่งหลังจากที่ตังบรรยายเสร็จแล้วนะครับตังก็ได้เจอกับอาจารย์อธิวุฒิด้วยครับหรือว่าพี่เอนะครับเพราะตังเนี่ยสนิทกันมากๆเลยครับพี่เอเป็นอาจารย์หมอตังเองนะครับซึ่งพี่เอหรือว่าอาจารย์อติวุฒิเนี่ยก็อยากฝาก message หรือว่าอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับตังก็ทำการสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้เนี่ยตังอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับอาจารย์ของตังอีกทีครับพี่เอแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ หมอเอนะครับ รองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์อธิวุฒิกุลมาศครับ ผมอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม
ก็วันนี้ตังยินดีมากๆเลยที่ได้กลับมาเหมือนว่ากลับบ้านอีกครั้งหลังจากที่เราเรียนจบไปเนาะแล้วก็ได้มานำความรู้เนี่ยมาถ่ายทอดต่อให้กับบุคลากรที่เขาอยากจะมีความรู้เรื่องทางเพศนะครับเนาะทีนี้เนี่ยคำถามที่ตังได้รับมาเยอะมากๆเลยครับก็คือเฮ้ยทำไมเราต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับทางเพศด้วยครับ
ครับ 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 ก่อนที่จะตอบคำถามหมอตังนะครับ จะขอชื่นชมก่อนนะครับ เพื่อนๆลองดูคลิปนะครับ เราจะรู้ว่าหมอตังเก่งขนาดไหน แล้วก็สอนดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมอย่างมากด้วยใจจริงเลยครับหมอตังครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ครับทีนี้เรื่องเพศนะครับจริงๆเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้นะครับเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเปิดเผยกันและพูดคุยกันได้ในทุกๆคนในครอบครัวและในสังคมนะครับเพื่อทำให้เรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดคุยง่ายนะครับกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องที่หยาบคายหรือไม่ดี
อืมครับ
กับกลายเป็นพลังที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ปกป้องตัวเองจากสิ่งไม่ดีทางเพศเกิดขึ้นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการถูกคุกคามทางเพศนะครับหรือว่าโรคต่างๆจากเพศสัมพันธ์ก็จะลดน้อยลงถ้าทุกคนพูดคุยแล้วก็เข้าใจเรื่องเพศอย่างถูกต้องนะครับแล้วยังรวมไปถึงเรื่องของปัญหาอื่นที่เกิดขึ้นตามมาจากปัญหาทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวร่วมด้วยนะครับฉะนั้นเพศคือเรื่องกว้างครับไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ทุกคนคิดนะฮะเรายังรวมไปถึงเรื่องของเพศวิถีของแต่ละคนด้วยถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยมีความหลากหลายมากเลยนะครับที่ทุกท่านสามารถมาเรียนหรือมาศึกษาร่วมด้วยครับได้ครับหมอหมอตาและทุกคนครับ
ครับผม ใช่ ครับ อืม ครับทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วถ้าอยากเรียนกับพวกเราอะครับอยากเออมานั่งฟังในห้องที่พวกเราสอนเนี่ยสามารถสมัครเรียนได้ไหมครับ
ครับ ครับผม ได้ครับอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเฉพาะแพทย์เรียนนะฮะเพราะจริงๆคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกไหมครับแต่จริงแล้วเนี่ยเราเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปทุกท่านสามารถเรียนได้เหมือนกันเราจึงมีสองหลักสูตรเกิดขึ้นนะครับหลักสูตรแรกนะครับให้คุณหมอมาเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับเรียกว่าเวชศาสตร์ทางเพศนะฮะจะได้ไปช่วยกันในการดูแลรักษาปัญหาทางเพศให้กับหลายท่านเช่นท่านที่มีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศก็ให้คุณหมอดูแลนะครับแต่ที่สองอันนี้เป็นสำคัญครับไฮไลท์ของเราเลยนะครับก็คือคำว่าเพศวิทยาคลินิกอันนี้จะเป็นสำหรับบุคคลทั่วไปสามารถมาเรียนได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
จะรู้ความหลากหลายของเพศนะครับรู้เพศรสต่างๆที่ความแตกต่างกันหรือแม้กระทั่งบางท่านที่คิดว่าตัวเองสบายดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับอยากจะไปเรียนให้เพิ่มทักษะหรือเพิ่มพูนความรู้เรื่องเพศก็สามารถมาเรียนได้เช่นกันครับหมอตังครับ
อืมน่าสนใจแล้วต้องบอกว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยอัดแน่นมากๆเลย
โอ้แน่นมากครับแน่นปึกจริงๆครับ
ครับ ทีนี้หากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเรียนเนาะสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
เอาง่ายสุดเลยครับวันนี้เปิดโอกาสเลยนะครับอาจารย์เอให้
อ่า
ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัวเลยนะครับ ไอ ดี ง่ายมากครับเขียนว่าอติวุฒิครับตามชื่อเลยครับเดี๋ยวหมอตังจะขึ้นให้นะครับ
ใช่เดี๋ยวตังขึ้นให้เลยนะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งก็ได้สามารถสอบถามทางตังได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ทาง Direct Instagram ส่วนตัวนะครับหากใครอยากเรียนอยากมาปรึกษาก่อนมาปรึกษาตังด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวตังก็จะให้รายละเอียดด้วยเนาะเพราะว่าตังเนี่ยอยากให้คนไทยเราให้ความสำคัญกับเรื่องเพศสุขอนามัยทางเพศนะครับเนาะ
ใช่เลย ใช่ครับ
นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเราสองคนเนี่ยมีโปรเจกต์ทำร่วมกันในอนาคตด้วยใช่ก็คือจะให้ความรู้ทางเพศกับเพื่อนๆทางบ้านผ่านทางออนไลน์นั่นเองครับจะเป็นโปรเจกต์อะไรหรือว่าจะน่าติดตามแค่ไหนยังไงเพื่อนๆก็ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวตั้งกับอาจารย์เอนะครับขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมนะติดตามโปรเจกต์เราด้วยครับสวัสดีคร
เย้ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ับ ก็ตอนนี้นะครับตังก็สอนเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเนาะที่ได้มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาถ่ายทอดความรู้นะครับ เพราะว่าตังคิดว่าเรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะไม่ว่าจะเป็นสุขอนามัยหรือว่าเรื่องต่างๆนะครับของศาสตร์ของเพศอะเนาะเพศวิทยาคลินิกเนี่ยสำคัญมากๆเลยดังนั้น ก็เป็นเป็นบทบาทหนึ่งของตังเหมือนกันและตังก็ภูมิใจในบทบาทที่ได้มามาสอนด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สของเรานะครับหากใครอยากจะมาเรียนกับตังหรือว่าเรียนกับอาจารย์เก่งๆอีกมากมายเนี่ยก็สามารถสมัครคอร์สนี้ได้ด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่ติดตามคลิปวิดีโอของตังจนจบครับเดี๋ยวตังคงไปกินข้าวนู่นนี่เล็กน้อยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าตังจะไปไหนไปทำอะไรหรือว่าจะมาเล่าอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับยังไงเพื่อนๆก็ take care ดูแลสุขภาพนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย